สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะ เช่นเคยต้อนรับกันด้วยบรรยากาศเช้าๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นเช้าที่สดใสนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีอารมณ์ที่เบ่งบานสดใสนะคะ อ่าดูวิวเมืองกันไป วิวเมืองและวิวท้องฟ้าก็ขอให้ทุกคน manifest นะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการในเช้าวันนี้เข้ามาให้ได้อย่างที่ใจต้องการเนาะ อาจจะผ่านงวดวันที่ สิบหก ไปแล้วนะ <laughs> แต่ว่าหลังจากวันนี้ก็ใช้ชีวิตกันไปนะ อ่ะ เริ่มกลับมาที่เรื่องของเรากันดีกว่านะคะ กลับมาที่หน้าไพ่ของเราว่า เราจะได้อะไรในวันนี้นะคะ วันนี้จะอ่านไปเรื่อยๆนะ ว่าพลังงานอะไรเป็นยังไงคุณและเขานะคะ แน่นอนว่าเป็นเรื่องของคนที่มีคู่มีประเด็นนะ จะไม่ใช่คนโสดนะคะ ไม่ใช่คลิปคนโสดในวันนี้นะ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ก่อน เป็นสถานการณ์ของใครแบบไหนได้บ้างนะคะ จะได้เป็น เอ่อ เนื้อหา เป็นอะไรอะ เป็นแนวทางในการอ่านในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณ อ๋อไม่ใช่ ขออนุญาตเปิดพลังงานสถานการณ์ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดสถานการณ์ในวันนี้ค่ะ Healthy Choice อีกแล้ว ไพ่วันนี้ได้บ่อยนะ อาจจะเกี่ยวกับคนที่ช่วงนี้เนี่ยเริ่มดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับการเลือกนะคะ การเลือกทานอาหาร การเลือกใช้ชีวิต การเลือกในสิ่งที่มันแบบ healthy กับตัวเองอะไรเงี้ย อืม ก็ขอให้คุณตั้งใจเลือกนะคะ ถ้ามีโอกาสได้เลือกแล้วก็ขอให้เลือกดีๆนะคะ โอ้ย กล้องก็หมุนไปหมุนมานี่แหละ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะ แม่หมอกระต่ายก็ขยับตัวเอง ขยับไปขยับมาก็ชนกล้องบ้างขออภัยนะคะ The Golden Mirror นะคะ เป็นเรื่องของคุณเนี่ยอาจจะไปชอบพอ หรือไปถูกใจพวก narcissist หรือเป็นพวกแบบรักเขาครั้งเดียว หรือพวกที่คิดว่าคุณอะยังหลงรักเขาอยู่ประมาณนั้นก็ได้นะ พวกที่ยังคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะวิ่งไล่ตาม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รักเขาข้างเดียวแบบนั้นก็ได้นะ แต่ว่าการเลือก healthy choice ที่ดีให้กับตัวเองเนี่ย ก็อาจจะช่วยนำพาความสัมพันธ์ที่มันแบบดีต่อต่อใจต่อตัวเองอะ่ะ ก็เลือกเลือกหน่อยละกันนะคะ อันนี้คือความหมายของไพ่นะ โอ้ นกตัวใหญ่บินขึ้นไปอีกแล้ว ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ <laughs> อยากกลับไทยเหลือเกิน <laughs> อยากกลับไทยจังเลย อยากกินส้มตำ <laughs> มีคนถามว่าแม่หมอกระต่ายอยู่ที่ไหนนะคะ แม่หมอกระต่ายไม่ได้อยู่ไกลจากประเทศไทยหรอกค่ะ อยู่ใกล้ๆประเทศไทยนี่แหละนะคะ แต่ว่าขออนุญาตไม่เปิดเผยก็แล้วกันเนาะ แต่ก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยแหละค่ะ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ เดากันเอาเองก็แล้วกัน <laughs> มันไม่ได้ไกลหรอก มันก็ชายแดนติดประเทศไทยนี่แหละนะคะ ก็มาด้วยหน้าที่การงานนะคะ แต่บรรยากาศที่นี่ก็ถูกใจเลยนะคะ เพราะว่าแม่หมอกระต่ายเคยอยู่ที่ภูเก็ตมาก่อนนะทุกคน แล้วที่เนี่ยก็คือมีทั้งภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะ เห็นไหมตรงนู้นคือทะเลนะ มันก็คล้ายๆภูเก็ตเพียงแต่ว่าหาด หาดมันไม่ได้สวยเท่าภูเก็ตนะคะ แต่บรรยากาศมันดี อากาศก็ถือว่าแจ่มใสโอเค แม่หมอกระต่ายชอบแดด ชอบแสงแดด ชอบต้นไม้นะคะ ชอบทะเล แล้วก็บวกกับงานที่เราทำเนี่ย มันก็ลงตัวไปหมดเลย ก็เลยโอเคนะคะ กับการที่จะอยู่ที่นี่นะคะ อ่ะ เข้าเรื่องของเรานะคะ เห็นไหม ด้วยไพ่ Sunglasses เนี่ย ชอบเลย ชอบแบบเนี้ย บรรยากาศแบบเนี้ย <laughs> ตัวคุณเองก็เหมือนกันหรือเปล่านะคะ อาจจะชอบบรรยากาศแบบนี้ เป็นคนที่ชอบแม่น้ำ หรือคุณอาจจะอาศัยอยู่ติดอยู่กับแม่น้ำ ทะเลนะคะ พื้นที่ที่สวยงาม แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยนะคะ มองว่ามีคนที่กำลังจ้องมองหรือว่าสืบส่อง สืบมอง ติดตามคุณอยู่ก็ได้นะคะ นี่แหละเหตุผลที่ไม่สามารถบอก ไม่สามารถบอกที่อยู่ได้นะ คือ เอ่อ อาจจะมีคนมา stalking แม่หมอกระต่ายอยู่ก็ได้นะคะ อืม เพราะเราไม่รู้หรอกว่าการที่เราโชว์ตัวเองหรือว่าอยู่ในสื่อเนี่ย มีทั้งคนที่รักแล้วก็เกลียดเรา แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รักมันไม่น่าเป็นห่วงหรอก แต่คนที่เกลียดเนี่ยมันน่าเป็นห่วงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีสติสตังสัมปชัญญะในการที่จะ เอ่อ คิดดีหรือไม่ดีกับเราแค่ไหน ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เก็บไว้เป็นความลับได้ เราก็ต้องเก็บ ขออนุญาตเก็บไว้เป็นความลับแล้วกันนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่ไกลหรอกนะ อยู่ใกล้ๆประเทศไทยนี่แหละนะคะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านสแกมเมอร์แน่นอนนะคะ เออ เราไม่ไปอยู่แถวนั้นแน่นอน เราอยู่พื้นที่ที่มันห่างไกล แล้วก็เรียกว่าเจริญกว่าแล้วนะ เออ ไม่ไปแถวนั้น <laughs> เราทำงานกับคนที่คุยกันรู้เรื่องนะคะ อืม อ่ะ ไพ่สถานการณ์นะคะ อย่างที่บอกไปเลยก็คือ The Golden Mirror มีสถานการณ์ของคนที่รักข้างเดียว เป็นคนที่คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังรักยังหลงตัวเองอยู่ แล้วก็ยังติดตามจ้องมองนะคะ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเลือกเส้นทางที่ดีไปแล้วนะคะ เส้นทางที่มันเฮลตี้กับตัวเองไปแล้ว คราวนี้เรามาดูพลังงานของคุณกันดีกว่านะคะ ว่ามีพลังงานยังไงได้บ้าง แล้วมีเรื่องราวอะไรในที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ หรือว่าคลิปในวันนี้ที่อยากจะบอกกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณค่ะ พลังงานของคุณเป็น The Lover นะคะ พลังงานของคุณเป็น โอ้โห ของคุณเป็นทั้ง The Lover เป็นทั้ง Two of Cups เป็นทั้ง The Fool นะ คุณเป็นคนโสดก็ได้ เป็นคนที่มีความรัก หรือมีคนเข้าหาเป็นจำนวนหลายคน คือเข้ามาให้ได้เลือกอะ ใครๆก็อยากมาเป็นคู่ คุณดูแล้วมี potential ในการที่จะได้มีแฟนหรือว่ามีคู่ในช่วงเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองก็เป็นอิสระนะ ถ้าเจอสถานการณ์แย่ๆ หรือว่าเจอคนรักที่ไม่ดี หรือว่าออกเดทแล้วมันไม่โอเค มันไม่ใช่ คุณก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเองนะคะ เลือก healthy choice คุณอาจจะเคยตกเป็นทางรักทางเลือก หรือว่าเป็นคนที่เหมือน มันถูกเป็นตัวเลือกอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวคุณเลือกตัวเองนะคะ คุณบอกว่าถ้าความรักไม่มีกันสองคน แค่คุณกับเขา ตัวคุณก็ไม่เลือกใคร คุณก็ยอมเลือกตัวเอง ตัวคุณเป็นธาตุน้ำได้นะคะ เป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนได้นะคะ เน้นๆไปที่มิถุนนะตัวคุณ หรือในฝั่งนี้เป็นเขาก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือก เป็นคนที่เกิดในราศีมิถุนนะคะ หรือมีแฟนแล้วอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอยากเป็นอิสระ อีกฝั่งนึงล่ะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ตัวเขาก็ได้อย่างที่บอกนะคะ เป็น Ace of Pentacles นะคะ เป็นคนที่กำลังมองหาโอกาส มองหาคุณค่าของชีวิต มองหาคุณค่าที่เรียกว่าฐานะทางด้านการเงินที่มาพร้อมกับความรักความรู้สึกดีๆ อาจจะเลือกความรักความรู้สึกดีๆ อันนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ธาตุน้ำธาตุดินนะคะ อืม ฝั่งทางนี้เนี่ยมองเห็นว่าต้องการโอกาสในเรื่องของความรัก เพราะว่ามองเห็นความรักมองเห็นโอกาสที่ดี ต้องการความรักที่ nurturing ความรักที่มาอย่างจริงใจ ความรักที่เหมือนแม่ ไม่ใช่อยากได้แม่นะ ไม่ใช่อยากได้แม่คนที่สอง อยากได้ความรักที่มันจริงใจเหมือนแม่รักเราอ่ะ เออ อยากได้แบบนั้น อยากได้ความรักที่สงบนะคะ เป็นบ้าน เป็นที่ที่ปลอดภัยให้แก่กันและกัน อ่ะ เรามาดูกันสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ สถานการณ์ในระหว่างนี้คุณกับเขาเป็นยังไงได้บ้าง เป็นสถานการณ์ที่ประกอบไปด้วย <laughs> สถานการณ์ที่ประกอบไปด้วย หมายความว่ายังไง แม่หมอกระต่ายก็จะพูดคำแปลกๆนะคะ <laughs> ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เออ สถานการณ์นี้นะคะ มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ในศาลตุลาการอะไรก็ว่าไป เป็นเจ้าหน้าที่กฎหมายหรือมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความอะไรอยู่บนชั้นศาลไหมนะคะ มีเรื่องที่จะต้องว่าความ มีเรื่องที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันอยู่ มันมีตัวเลือกทางเลือก มีอะไรให้เข้ามาเลือก แต่ก็คิดว่าจะเลือกในสิ่งที่ดีนะคะ มีเหตุมีผลเป็นการเลือกที่มีเหตุมีผลเลือกอย่างที่ตรึกตรองไตร่ตรองมาดีแล้วนะคะ ในตอนนี้เนี่ยคนคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงบ้าง มันมีการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วเนาะ คนคนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักรู้ใจกันมานาน เคยเจอกันมาหลายครั้ง เคยทะเลาะกันมาหลายครั้ง เคยคุยกันเรื่องนี้หลายๆครั้ง จนทำให้อีกคนนึงเนี่ยไปเลือกสิ่งที่มัน มันดีกับใจตัวเองดีกว่า แล้วก็อีกคนนึงอาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ ยังคิดว่าตัวเองยังเลือกได้อยู่นะ ยังคิดว่าอีกคนนึงเนี่ยยังอยู่ตรงนี้เพื่อตัวเองนะคะ แล้วก็ตามสืบตามส่องนะคะ ตาม ตาม เอ่อ ติดตามอ่ะ คอยติดตาม เฝ้าติดตามอยู่ หรืออาจจะมองดูห่างๆนะคะ ในโลกโซเชียลอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีพลังงานของคนที่ติดตามคุณอยู่นะ คนที่คุณคุ้นเคย คนที่คุณเคย มีประเด็นด้วย มีความสัมพันธ์ด้วย ลึกซึ้งด้วยในเชิง สิบแปด บวกนะคะ คนคนนี้ยังติดใจนะ ยังมีเสน่ห์นะคะ คุณยังมีเสน่ห์กับเขามากๆ เขายังติดใจในความสัมพันธ์ที่มีกับคุณอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีก อืม เขาเฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันเนี่ย เขา เขารู้สึกว่าเขา เขาอยากเดินทางมานะ อยากเดินทางมาหาเห็นไหม อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อยากมาขอคืนดี อยากมาง้อนะคะ ถ้าคุณเคยตัดสินกันไปด้วยกฎหมายหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย คนคนนี้จะกลับมาเล้าหรือคุณอีกครั้งนะ ถ้าคุณไม่ต้องการแล้วนี่ก็ เอ่อ ระวังนะคะ มีตัว เขาเรียกอะไรนะ มีเส้นกั้นให้ชัดเจน แต่ถ้าคุณนะคะ เอ่อ เลิกลากันไปด้วยอะไรก็ตามที เขาอาจจะติด ความสัมพันธ์อื่น มีเรื่องของคดีความ มีเรื่องของกฎหมาย มีเรื่องใบหย่าอะไรเงี้ย ตัวคุณเองก็พิจารณา คิดว่าคุณน่ะพิจารณาได้ดี คุณฉลาดพอที่จะตัดคนนี้ออกไป แต่คนคนนี้ไม่ยอมลดละเลิกกับคุณนะคะ เขาก็ยังพยายามที่จะกลับเข้ามา ตอนนี้เนี่ยตัวเขาอาจจะกำลังปรึกษาใครบางคน ปรึกษาทนาย ปรึกษาคนที่เป็นกูรูในเรื่องที่สามารถให้คำตอบหรือว่าให้ความรู้อะไรแก่เขาได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนคนนี้ยังรู้สึกมีใจให้กับคุณน่ะ เขา แอบมองแอบส่อง เขาทบทวนตัวเองนะคะ หลังจากที่เขาไปเลือกอะไร ที่เขาคิดว่าเขาฉลาดพอ เขาเลือกได้ดี แล้วเขาจะเลือกคนที่ได้ดีกว่าคุณน่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาเลือกไปมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่การที่เขาเลือกอาจจะเป็น healthy choice สำหรับคุณ และในตอนนี้มันก็เลยทำให้เขานะคะ หันกลับมามองที่คุณ หันกลับมาสนใจที่คุณ แล้วก็อยากวิ่งกลับมา แล้วก็เพิ่งรู้ใจตัวเองว่า เออ ตัวเองอะมีความรู้สึกให้กับคุณนะ แต่กับคนที่อยู่ด้วยเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะคะ แน่นอนว่าเป็นคนเก่านะ คนที่ยังป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิต คนที่เคยตัดสินกันไปแล้ว คนที่เคยจบกันไปแล้ว ยังอยากจะวนกลับเข้ามานะคะ ตัวเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนหน้าตาดีนะ เจ้าชู้ด้วยก็ได้ แต่ก็เป็นคนที่รักอิสระ อยากมีความสัมพันธ์นะ แต่ว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่อิสระ คุณอาจจะเคยให้อิสระกับเขานะคะ ดูแลเขาอย่างดี รักเขาอย่างดี ให้ ให้แบบที่ unconditional love อะ เหมือนคนที่ให้อยู่ตลอดเวลา จนเขาได้ใจ จนเขาไปเปิดออปชัน เก็บคุณไว้เป็น option สุดท้ายอย่างงี้ก็ได้นะ จนท้ายที่สุดคุณไม่ยอมเป็น option นะคะ คุณตัดความสัมพันธ์นี้ออกไป ตัวเขาเองก็ใช้ไม้เด็ด นะคะ ในการที่จะจัดจะจัดการคุณด้วยกฎหมายหรือว่าไปทำอะไรที่มันแบบดูจริงจัง เพื่อจะให้คุณ หึงหวงหรือเปล่า แต่คุณ เฉยๆนะคะ มองว่าตัวคุณเองก็รักตัวเองเป็นนะคะ รู้จักคุณค่าของตัวเองดีพอ ตัวคุณเลยอยู่ในจุดที่เป็นตัวของตัวเอง คิดว่าคุณอยู่ในฝั่งทางนี้นะ คุณน่าจะเป็น The Empress นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคนที่รักจริง รู้ว่าความรักรักแท้เป็นยังไงนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆค่ะ เลือก healthy choice ให้กับตัวเอง ใครไม่รักเราเราก็รักตัวเอง เรารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของเราตรงนี้ เมื่อไหร่ที่พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ แล้วก็พลังงานของคุณกลับกลายมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย คนคนนี้กลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยหันกลับมารักคุณนะ ตัวเลือกที่มีอยู่ความรักที่มีอยู่เขาอยากจะออกมานะคะ เขาอาจจะกำลังปรึกษาทนาย ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาครอบครัว ปรึกษาคนสนิท เกี่ยวกับเรื่องของคุณหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ ในสถานการณ์นี้อาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความรักที่มันยังดูยุ่งเหยิงกับคนเก่าๆ ที่ตัวเขาดึงเข้ามา แล้วก็อยากจะออกมาเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่าเป็นยังไง แน่นอนว่าเป็นคนเก่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าคนเก่าคนนี้เนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขา คนเก่าคนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คนเก่าที่คิดที่จะกลับเข้ามาเนี่ย คือจริงๆไพ่มันกลับหัวนะ คุณอาจจะเคยมีความสุขกับคนคนนี้มากๆนะคะ แต่ในตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วก็ได้นะ อืม แม่หมอกระต่ายขออนุญาตใช้ไพ่กลับหัวแบบนี้ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีก คุณอาจจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับคนคนนี้แล้วก็ได้นะคะ มันเคยเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ คุณตื่นเต้น สนุก สดใส แต่ณตอนนี้คุณเห็น เหมือนคุณรู้เช่นเห็นชาติคนคนนี้ไปแล้ว ได้คำตอบที่ชัดเจน คุณเลือกตัวเอง คุณไม่เลือกความรัก ไม่เลือกผู้ชายคนนี้ ไม่เลือกผู้หญิงคนนี้ คุณเลือกความจริง คุณเลือกที่จะอยู่กับความจริง และความจริงก็จะเลือกที่จะอยู่กับคุณ นั่นก็คือการที่คุณรักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเอง คุณถึงได้เป็น The Empress ในวันนี้นะคะ คุณไม่ได้ตกไปเป็นตัวเลือกของใครเลย แต่เขาอะพยายามที่จะคิดว่าคุณอะเป็นตัวเลือก แต่คุณก็เป็นคนที่มีจิตเมตตาค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักคำว่าให้อภัยนะคะ ปลดปล่อยคนคนนี้ออกไป อยู่ ยืนอยู่บนความเป็นจริงที่เป็นอยู่เนี่ย ตัวคุณเองก็กลับมารักตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าคุณรักตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณขึ้นมาเป็นทั้ง Queen of Cups นะคะ Ace of Cups The Empress Ace of Pentacles คุณถือไว้แต่สิ่งที่ดี คุณไม่ถือสิ่งที่มันเหม็นเน่าไว้บนมือ มีแต่สิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นเลยนะคะ ที่อยู่บนมือของคุณ แล้วคุณก็เลือกแล้วตอนนี้ เลือกว่าจะให้ใคร ซึ่งคนคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใน choice ที่คุณอยากจะให้อีกต่อไปแล้วนะคะ ด้วยไพ่ เอ่อ The Sun กลับหัวเนี่ย คิดว่าตัวคุณไม่ได้อยากจะให้ความสัมพันธ์หรือให้ความรู้สึกดีๆกับคนคนนี้อีกต่อไปแล้ว คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะให้บทเรียนกับคนคนนี้ แต่ว่าตัว ตัวคุณน่ะ คือบทเรียนที่เข้ามา ที่คนคนนี้จะได้ตื่นรู้ ได้ตระหนัก ได้เรียนรู้ แล้วก็ตอนนี้เขารู้แล้วว่ามันไม่มีใครดีไปกว่าใคร การที่เขาหลงตัวเอง คิดว่าตัวเขาเนี่ยดีกว่าคุณ ตัวเขาจะสามารถเลือกคนอื่นที่ดีกว่าคุณได้เนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ อืม เขาคิดอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้อีกคะ แล้วเขาคิดอะไรได้ไหมกับความสัมพันธ์นี้ ยังมีความคาดหวังอะไรอยู่ไหม เขายังมีความคาดหวังหรือไม่ความคิดอะไร มีความคาดหวังอยู่นะคะ ยังมองหา option ยังมองหาหนทางในการที่จะติดต่อคุณมา หรือว่าการที่จะวนกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ อย่างที่บอกแน่นอนว่าคนคนนี้มองส่องคุณอยู่ หาหนทางอยู่ หา option อยู่ ปรึกษาคนอื่นอยู่นะคะ เพราะในใจตอนนี้เนี่ย อดทนไม่ไหวแล้วนะ รักคุณคิดถึงคุณรู้ตัวเองแล้ว นี่ไพ่ The Hangman กับ The Hangman กับหัวนี่ ไม่รอแล้วนะคะ โชคชะตากำลังขับเคลื่อนให้คนคนนี้นั่งไม่ติดกับพื้น นั่งไม่ติดกับที่แล้ว ในขณะที่ตัวคุณเนี่ยเป็น Queen of Pentacles เลย รอเลย รอดูเลยนะคะ หรือเขาอาจจะแสดงออกว่าเขาไม่ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วคนคนนี้นั่งไม่ติดแล้วนะ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่รู้ที่รู้ๆคือต้องทำอะไรสักอย่าง คนคนนี้ต้องการที่จะทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะให้ได้คุณกลับคืนมานะคะ เอามาดูความรู้สึกเขาสักหน่อยสิว่า คุณกับเขาไม่มี อืม คุณกับเขา เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง Neglected เห็นไหม เขาไม่เคยใส่ใจ ไม่เคยดูแล เป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic ค่ะ กับคนคนนี้ แล้ว toxic จากใคร toxic จากคนคนนี้แหละนะ ที่ทำคุณ toxic นะคะ Space นะคะ ตอนเนี้ยเขามองเห็นว่าคุณเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัว ตัวเขาเองก็ปล่อยคุณไปก่อน เพราะเขาเองก็พยายามที่จะคิดว่าจะทำยังไง เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้กลับคืนมา รู้ตัวแล้วว่าตัวเองเล่นเล่นมากเกินไปในความสัมพันธ์นี้ Times นะคะ เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้ว เขาอาจจะหาคุณไม่เจอแล้วก็ได้นะ Miss Missed Opportunity นะคะ รู้แล้วว่าตัวเองพลาดโอกาสนี้กับคุณ อืม ไม่มีโอกาสนี้แล้วนะ คุณอาจจะไม่ให้โอกาสนี้แล้วก็ได้นะคะ คุณเลือกเส้นทางสำหรับตัวเอง เส้นทางที่รักตัวเองไปแล้วอะ ถ้าคนคนนี้รักคุณได้ไม่มากเท่าที่คุณรักตัวเอง คุณก็อาจจะไม่เลือกนะคะ รีวิวเขาอยากจะบอกความรู้สึกทั้งหมด แต่เขายังไม่กล้านะ แล้วก็ที่เขาเคยมีโอกาสที่จะบอกคุณ บอกความรู้สึก มีโอกาสที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณ มีโอกาสที่คุณจะรับฟังเขาเนี่ย ในตอนนี้คุณอาจจะไม่รับฟังอะไรแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเขาเสียดายนะคะ เสียดายโอกาสที่เคยมีเลย เขาทำอะไรลงไป ทำไมเขาถึงมองไม่เห็นคุณค่าของเวลา มองเห็น มองไม่เห็นคุณค่าของโอกาสนั้น อืม คนคนนี้เสียดายแล้วนะคะ เสียดายกับโอกาสที่มันอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วอะ อืม เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ เป็นคลิปของใครก็รับไปนะ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าฟังกันไปนะ เอ่อ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนอย่างที่บอก แต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามานะคะ แม่หมอโพสต์ไว้แล้วใต้ description ข้างล่างในทุกๆคลิปนะ แล้วก็ฝากช่องอีกช่องนึงด้วยนะคะ ช่อง Witch fullfillment นะ อีกช่องทางหนึ่ง เป็นช่องดูดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ลัคนาราศีธนู อาจจะมีชาวลัคนาราศีอื่นๆเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็มี Pick a card ด้วย ก็ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามอีกช่องหนึ่งกันด้วยนะคะ พร้อมกับช่อง Facebook ด้วยนะ ถ้าใครสะดวกที่จะติดตามผ่านทาง Facebook ก็อย่าลืมกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย